บอกมาเดี๋ยวนี้แม่นี่ว่า
กายมายามใดก็ได้ยินแต่เขาผิดกัน
ยอมรับเดี๋ยวนี้ โอ้เจ้าสิบอกหรือบ่บอก บ่บอกหรือแก้ผ้าคนเบิ่งดูนี่เนี่ย มึงว่ากูบ่กล้าตี บอกมาเดี๋ยวนี้ แก่แม่งนี่มึงผู้ใดน่ะนี่นี่ ไผเสงกระยาวหามันดิเดี๋ยวนี้
แม่นหยังเจ้าหยุดเบิ่งอีหยังข้อยก็ว่าแม่นยางน้ำก้นข่อย
เอาก็ เขาผิดกันซั่นดอก
เอ้าเขาผิดกันไปเกี่ยวอีหยังเจ้ามาไป
โอ้ ว่าเขาว่ามันว่ามันสิแก้ผ้าว่าซั่นอีนั่น
แก้ผ้าเจ้ากะสิเฮ็ดจังไดเขาผิดกันอยู่พุ่นแหม
เอา ถ้าเมืองมันว่ามันสิแก้ผ้าแต่มันสิแก้บ่ซั่นเด้เดี๋ยวนี้
โอ้ยผัวเมียเขาผิดกันเจ้าก็คิดว่าเขาสิแก้อีหลีอยู่ซะบ่
เมื่อก่อนรู้เจ้าหั่น
เอาเจ้าสิถาเบิ่งแม่นบ่
คือยังมาสิแก้อยู่บ่เซาเนี่ย
โอ้ยมามามาข่อยสิแก้ให้เบิ่งเจ้าอยากเบิ่งซ้ำใดเดียวนี่ ผัวเมียเขาผิดกันจังได๋ไปคือต่อเป็นเรื่องเป็นเล่าวเนาะเจ้าอยากเบิ่งแม่นบ่
เออ
ไปข่อยสิแก้ให้เบิ่ง